ขอเจริญพรท่าน นักภาวนาทุกท่านนะ ก็ ช่วงนี้ปิดคอร์สแล้วนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดวัดแล้วก็คงจะ เข้าไปสู่โหมดปกติของวัดวังหินแล้วก็คือมีทำวัดสวดมนต์ก็คงจะมี ตอบปัญหากันสดๆเหมือนเดิม นะ เพราะฉะนั้นก็ คือพระก็ จะได้ออกจากคุก <laughs> สักทีเหมือนถูกขังยังไงก็ไม่รู้นะจะทำอะไรก็ลำบากนะ แต่ก็เพื่อกันช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมแค่นั้นเอง นะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีว่าช่วงที่ต้องถูกกักตัวอะไรกันอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของการวัดใจตัวเองทั้งพระทั้งโยมนะฮะ ว่าเวลาที่เราอยู่เฉยๆกันอย่างเงี้ยมันเหมือนไร้สาระไหม มันเหมือนชีวิตมันว่างเปล่าหรือเปล่าหรือมันมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น นะ โดยเฉพาะคอร์สที่ผ่านมานะโพธิปักขิยธรรมเนี่ยนะ มีเรื่องที่บรรยายเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ให้เผยแพร่ อย่าให้ ศึกษาเฉพาะคนที่สนใจจริงๆแค่นั้นในบางหัวข้อนะ นะก็เพื่อที่จะชี้ทางให้เห็นว่า เวลาเราภาวนานะ นะภาวะมันจะนะมีสุขอยู่ไม่มากนักนะที่เหลือก็จะมีความทุกข์เยอะแยะไปหมดที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ นะแล้วก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามที่ ที่มั่นคงอยู่พอสมควรนะนะ ไม่ผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าใครทำอย่างนี้ได้ก็จะประสบความสำเร็จในการภาวนา นะ นะแล้วก็ เพื่อที่จะให้ดึงโยงออกมาจากสภาวะหวือหวาอะไรที่บางคนไปติดกันอยู่นะสภาวะของปีติก็ดีสภาวะของ สมาธิก็ดีที่มันเกิดขึ้นนะฮะหรือนิมิตทั้งหลายที่มันปรากฏขึ้นมาอะไรพวกนี้เราจะได้ เลิกวุ่นวายกับมัน จะได้เข้าใจว่าของจริงเนี่ยมันคือการเข้าไปเรียนรู้ทุกข์โดยตรง ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้นะก็ มันจะทำให้เราภาวนานี้เดินไปยากนะเมื่อวานนี้มีพระรูปหนึ่งโทรมาหาอาตมานะภาวนามา สองสามปีแล้วนะ บวชมาได้สี่ห้าพรรษาแล้ว นะแต่ไม่เข้าใจอะไรเลย นะ ไปเจอครูบาอาจารย์ก็สอนอะไรแปลกๆนะก็เลยต้องเตือนว่าลองไปอ่านในสติปัฏฐานสูตรนะมหาสติปัฏฐานสูตรให้เข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่ใช่ตามครูบาอาจารย์เพราะถ้าครูบาอาจารย์สอนเพี้ยน เราจะเพี้ยนหนักเข้าไปใหญ่แล้วมันจะสั่งสมไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิพวกนั้นฝังรากลึกหรือความเชื่อ อะไรแปลกๆไปฝังอยู่ในใจของเราไปอีกยาวนานแล้วมันแก้ยาก นะ นะเราเลยต้องมาคุยกันยาวเพราะฉะนั้นที่ นะผู้ที่โยมฟังทั้งหลายทั้งปวงที่ผู้ที่โยมฟังก็เพื่อที่จะได้ปรับตัวทัศนคตินะปรับสมาธิให้มันถูกตรงซะก่อน นะเวลาเราภาวนามันจะได้ไม่เสียเวลา นะอย่างน้อยก็แม้จะเป็นการลองผิดลองถูกในขณะภาวนาก็อย่างน้อยก็ยังอยู่บนทาง นะไม่ใช่ไปลองผิดซะเยอะแยะยาวนานกว่าจะถูกได้เสียนิสัยไปแล้วอย่างเงี้ยนะติดเป็นนิสัยไปแล้ว อันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่แก้ยากนะอันนี้ก็ฝากโยมมาไว้เนาะ อ้าวทีนี้เข้าสู่ปัญหาคำถามของเราเลยนะอ้าวเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณโอแค่รู้ วันที่เก้าสิบสองของการภาวนา นั่งเจริญสติสมาธิฟังธรรมสวดมนต์สม่ำเสมอ เพียรอย่างต่อเนื่อง เบื่อแค่ไหนก็ทำ แม้ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็ทำ การนั่งสมาธิพบว่า อานาปานสติเหมาะกับตน แต่หากเวทนามามาก หรือฟุ้งมาก เบื่อมองเข้าไปตรงๆ หากยังวุ่นวายต่อเนื่อง ก็จะไม่พิลี้พิไล ไม่ให้ค่า จะท่องพุทโธ เพื่อให้จิตกลับมาตั้งมั่นดูจิตบ่อยๆ วันก่อนเห็นความดับไปของเสียงที่เกิดขึ้น เห็นเสียงเกิดปุ๊บ ดับปั๊บ เหมือนรู้ได้ว่าคืออะไรเกิด แต่กลับจำไม่ได้ว่าคืออะไร ดับตอนนั้นเลย สอบถามครูแตง ท่านแจกแจงให้ฟังจึงเข้าใจแล้ว การเกิดปุ๊บ ดับปั๊บ เห็นได้ทันคืออะไร จะฝึกและมีสติดูต่อเจ้าค่ะ เพราะที่พระอาจารย์สอนโพธิปักขิยธรรม โยมน้อมกราบพระอาจารย์อีกครั้งที่สอนให้เข้าใจง่ายและลึกซึ้งจากตัวอย่างที่ยกมาในสูตร สี่ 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 ห้า ห้า เจ็ด แปด เสริมซึ่งกันและกัน สิ่งที่โยมทำมาตลอดแบบเคร่งครัดคือสัมปทาน แต่จะเพิ่มและเข้มข้นขึ้นในข้อสี่ อนุรักขณาปทาน ส่วนสติปัฏฐานสี่ กำลังปฏิบัติฝึกในทุกๆวัน แม้ปัญญาที่เกิดยังคลุมเครือว่าจะมาจากคิดหรือปัญญาแท้ แต่เห็นการน้อมเข้ามาสอนตัวเองอยู่ในขณะจิตอยู่บ่อยๆ สองอาทิตย์ก่อน โยมมีภาวะเข้าข่ายถีนมิทะ เบื่อมาก หาเหตุเลิกทำ ง่วงเหงาหาวนอน ซึมซึม ขี้เกียจ สภาวะไม่เดินหน้า จนสงสัยว่าทำไมขนาดนั้น แต่โยมยังคงฝืนลุกขึ้นมาปฏิบัติ ทำทั้งๆที่ฝืน ที่เคยได้ยินพระอาจารย์พูดถึงนิวรณ์ห้า โยมถึงเข้าใจ และภาวะนั้นหายไปแบบก้าวกระโดดเจ้าค่ะ เป้าหมายโยมคืออินทรีย์ห้ายังด้อยสติยังอ่อน จึงเป็นสิ่งที่รีบเจริญในขั้นต้นเจ้าค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นั่นแหละค่อยๆไปนะค่อยๆทำแต่นี้คนฟังก็จะงงว่าสี่สี่ สี่สี่ห้าห้าเจ็ดแปดอะไรก็ไม่รู้ก็คือเรื่องของสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่ นะ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดอะไรพวกนี้นะที่เรากล่าวถึง ในเรื่องของโพธิปักขิยธรรมนะ นะ แต่ที่จริงแล้วก็เป็นหัวข้อธรรมที่พระเจ้าทรงแจกแจงออกมาเพื่อให้เหมาะแก่อัธยาศัย ของผู้ฟังแค่นั้นเองนะฮะ ว่าว่าไปแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้แสดงธรรมทุกหัวข้อนี้ทั้งหมดหรอกเวลาที่จะไปแสดงธรรมโปรดใครก็เลือกอัธยาศัยของคนเอาคนนี้คนฟังเรื่องอะไรคนพูด ธรรมะข้อไหนให้เขาฟังนี่เป็นต้นนะโดยเฉพาะบทสรุปที่ พระเจ้าทรงสรุปว่าถ้า นะ ทำให้มากนะซึ่ง ทำให้มากซึ่ง มรรค มีองค์แปดแล้วนะจะทำความเข้าใจ ในมรรคของในเรื่องของมรรคมีองค์แปดแล้วก็จะเข้าใจในเรื่องทั้งหมดนั่นเองนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะก็ ก็ฝากโยมไว้เนาะเพราะฉะนั้นการที่เราหมั่นสังเกตดูหมั่นสังเกตมันพิจารณาดูสภาวะต่างๆที่มันเกิดดับ เปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้จิตมันฉลาดขึ้นเอง นะโดยเฉพาะ นะฟังธรรมนะเพื่อให้เข้าใจแต่เวลาภาวนาเนี่ยวางธรรมะที่ฟังลงไป นะไม่งั้นก็จะกลายเป็นฟุ้งซ่านในธรรมแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ธรรมะที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเดี๋ยวนี้ที่มันเกิดดับอยู่เดี๋ยวนี้ดีกว่านะอันนี้ก็ฝากไว้นะ อ่ะเชิญคำถาม
จากคุณหมูสมพรโพธิปาทิยธรรม วันที่หนึ่งของการภาวนาหลังออกจากคอร์ส หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเจ็ดนาฬิกานั่งสมาธิเช้าสามสิบนาที วันนี้ไม่ค่อยอยากจะลุกจากเตียง รู้สึกว่าขี้เกียจ มันแข็งตัวขี้เกียจมันแข็งแรงมาก นั่งสมาธิแบบไม่ค่อยสงบ รู้สึกรำคาญที่หาจุดโฟกัสไม่เจอ นั่งแบบร้อยครบเวลาที่ตั้งไว้ไม่ชอบที่ขี้เกียจก็รู้ว่าไม่ชอบ แต่ก็จะทำไปในทุกๆวันให้เป็นนิสัย ขอเอาการบ้านมาส่งพระอาจารย์เป็นตัวบังคับไว้ก่อนนะเจ้าคะ วันนี้ระหว่างวันต้องเรียน self study การเขียนโปรแกรมเพื่อเตรียม test วันพรุ่งนี้ก็จดจ่อกับการเรียน มีพักบ้าง เล่นบ้าง ยี่สิบสองนาฬิกานั่งสมาธิ สามสิบ นาที รู้สึกว่าตามดูลมได้เกือบตลอด เผลอคิดเรื่อง test บ้าง แต่กลับมาที่ลมหายใจได้เร็ว ส่งการบ้านพระอาจารย์แล้วขอลากลับไปนอนเจ้าค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ก็ไม่ต้องรายงานละเอียดขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ไม่กำลังจะไปนอน <laughs> ดีแล้วค่อยๆฝึกไปนะโดยเฉพาะที่ ท่านที่เพิ่งมาใหม่เนาะขอสามเดือนอย่างที่บอกแล้วนะค่อยๆฝึกไปค่อยๆเรียนรู้ไปมันจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นเอง นะถ้าเราไม่ลงมือฝึกตอนนี้เมื่อไหร่ มันก็ไปไม่ถึงนะถ้าไม่มีการเริ่มก้าวแรกเนี่ยนะ มันก้าวแรกนี่ก็ลองผิดลองถูกไปเพราะต่อให้เราฟังธรรมะละเอียดละออขนาดไหนเข้าใจขนาดไหนแต่เวลา ลงมือฝึกที่จริงแล้วเราแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ เมื่อการที่เราไปเรียนนะ นะสูตรทำอาหารสูตรนู้นสูตรนี้ต้องผสมนู้นผสมนี่ส่วนผสมเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ นะตอนเรียนก็ดูเหมือนจะเข้าใจง่ายแต่เวลาลงมือทำทั้งที่มันตรงตามสูตรนั้นบางทีก็ไม่ได้อร่อยอย่างที่ใจเราคิดนะบางทีเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็จับสูตรของพระเจ้าไว้ให้ ให้เจอซะก่อน ให้ถูกเรื่องซะก่อนเนาะ นะเช่นท่านให้รู้ปัจจุบันขณะท่านให้ใช้สติสัมปชัญญะในการเข้าไปสังเกตพิจารณาอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น นะที่ดับไปอะไรเงี้ยนะฮะนะรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นไม่ปรุงแต่งต่อเติมให้มากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยจับหลักพวกนี้ให้ได้ก่อน นะถ้าจับหลักได้แล้วเนี่ยรับรองได้ว่าการภาวนาไม่ช้าแต่ถ้าจับหลักไม่ถูก เวลาเข้าไปรู้อารมณ์ก็รู้แบบมั่วๆไปนะเน้นจะเอาแต่เรื่องของความสงบเป็นใหญ่อย่างนี้นะถ้าอย่างนี้ก็ไปไม่รอดนะเวลาเราภาวนานะมันไปสังเกตดูตัวเอง นะอ่ะเชิญ
จากคุณลดแค่รู้ออนไลน์ รายงานการปฏิบัติวันที่ ยี่สิบสอง ตื่นตีสี่ครึ่ง เข้านอนประมาณห้าทุ่ม นั่งสมาธิสองครั้งแรก ใจสงบ กายค่อนข้างเร็ว รู้สึกโปร่งโล่งเย็นสบาย มีแสงสว่างจ้าขาวนวลที่บนศีรษะ สลับกับแสงสีทอง คล้ายฟ้าแลบ หลงเพลินไปกับความคิดบ้าง รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นเร็วและแรงมากระหว่างวันช่วงเช้ายังคงมีน้ำตาไหลสลับกับอาการหัวเราะร่าเริงผิดปกติ บางช่วงอยู่ๆเหมือนอยู่ในฝันเบอร์เบอร์แยกไม่ออกว่าอันนี้ความจริง อันไหนความฝัน หรืออันไหนความฝัน อันไหนความจริง เกิดขึ้นมาแวบๆ ช่วงค่ำๆ ค่อนไปอาการอ่านเข้าสมาธิและสภาวะของคนอื่นในอินเทอร์เน็ต นั่งสมาธิครั้งที่สามรู้สึกผิดปกติตั้งแต่ลมหายใจแรกมันขัดขัดเก่งเก่งเหมือนทำอะไรไม่ถูก สภาวะในสมาธิคือมืดสนิทไม่เห็นอะไรเลย รู้แต่ลมหายใจเข้าออก และพยายามหาว่าจิตอยู่ไหน วนค้างอยู่เท่านี้ รู้สึกตก วุ่นวาย สับสน ทนอยู่พักหนึ่งจึงออกจากสมาธิ พบว่าเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที รู้สึกตกใจ กลัว เครียด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าเป็นเพราะเราไปดูข้อมูลของคนอื่นในอินเทอร์เน็ตมากไปหรือเปล่า เราไม่ค่อยทำอะไรอย่างนั้นใช่ไหม พยายามนอนเพื่อให้ลืมเหตุการณ์ ตอนออกจากสมาธิลืมนึกถึงพระพุทธเจ้า ลืมแผ่เมตตาด้วยค่ะ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย พลิกไปพลิกมา แต่ก็พยายามรู้อยู่กับลมหายใจ จนหลับไป ในที่สุดค่ะ ปกติเป็นคนนอนง่ายมาก หัวถึงหมอน นับหนึ่งไปถึงห้าก็หลับแล้วหากทำอะไรไม่สมควร พระอาจารย์เมตตาตักเตือนและสั่งสอนด้วยนะเจ้าคะ กราบนมัสการค่ะ
ไม่หรอกนะที่จริงแล้วมันมันหลุดจากสมาธิ หลุดจากอาการที่พิสดารพันลึกทั้งหลายมาก็ดีแล้วนะตอนนี้นะ นะแล้วก็อย่าไปกังวลกับไอ้เรื่องอะไรต่อไม่อะไรนะเป็นยังไงรู้เป็นอย่างนั้นเป็นยังไงรู้เป็นอย่างนั้นแค่นั้นแหละพอละ นะต่างรู้ตามความเป็นจริงไป นะตอนนี้บางบอกแล้วว่าบางสภาวะบางครั้งเนี่ยนะเวลามันหลุดจากความสุขมากๆแล้วทีนี้มันจะเห็นทุกข์ชัด นะเคยสุขมากทุกข์มันก็จะมากไปด้วยนะ นะถ้าสุขน้อยทุกข์ก็น้อยหน่อย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดจากการ เปรียบเทียบนะของสัญญาขันธ์ที่เขาทำงานอยู่นั่นแหละ นะมันท่านเป็นอย่างนี้ก็รับรู้ตามความเป็นจริงไปแค่นั้นแหละ ส่วนว่าถ้าพรุ่งนี้มันไม่สงบเหมือนเดิมไม่ได้มีแสงสีอะไรให้พิสดารพันลึกเหมือนที่คุณเคยเจอนะ ก็ให้ยอมรับมันแค่นั้นเองพรุ่งนี้มันอาจจะไม่สงบเลยมันอาจจะปวด อาจจะมีทุกขเวทนาอะไรโผล่มาก็ช่างมันนะรับรู้ตามความเป็นจริงก็พอ นะอย่าไปติดไปจมอยู่กับอารมณ์เดิมที่เคยผ่านมาอะไรที่เป็นอดีตจบแล้วทิ้งเลย ไหนที่เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงมันนะเอาปัจจุบันนี้ก็พอแล้วนะ นะเชิญ
จากคุณนายคออิดเวิร์กส่งสภาวะธรรมค่ะ ครั้งนี้ขอสรุปสิ่งที่ได้ทั้งหมดตลอดนายที่เริ่มเข้าคอร์ส It Work เมื่อเดือนเมษาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งปี เข้ามาด้วยการชักชวนของกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง นายเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง ไม่ขอเล่าอาการนะคะ เพราะเคยเล่าไปแล้ว จึงได้มีโอกาสมาพบอาจารย์ในห้องซูม สภาพจิตตอนนั้นจิตใจห่อเหี่ยว จมดิ่งมากๆ เพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรที่เข้าห้องซูม คงเคยเห็นว่าเป็นอย่างไรในตอนนั้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ขอกราบสิ่งที่พระอาจารย์ได้ชี้แนะแนวทางมาโดยตลอด เข้าหัวบ้างไม่เข้าหัวบ้าง เป็นเพราะสภาพจิตใจสมองณตอนป่วย ไม่พร้อมรับอะไร แต่ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ก็เลยเข้ามาห้องซูมตลอด และ และนายเริ่มปฏิบัติบูชาจริงจังได้สามเดือน ตื่นตีสี่ทำวัดเช้าพร้อมพระอาจารย์มาโดยตลอด ไม่เคยขาดสักวัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ห้า เมษายนได้ตัดสินใจบวชชี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นายได้รู้ได้เรียนรู้อะไรจากพระอาจารย์มากมาย จนเข้าใจว่า อิสรภาพภายในเป็นอย่างไร จากคนที่ไม่มีสติและจมดิ่งอยู่ในด้านมืด ทุกข์ทรมาน เพราะภาวะโรคซึมเศร้าและแพนิค จมกับปัญหาไม่มีทางออก จมไม่คิดว่าชาตินี้จะหายจากโลกนี้ได้ แต่ด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ช่วยสั่งสอนและแก้สภาวะธรรมให้ จนนายได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้ง แค่เราไม่ละความเพียร เจริญสติสม่ำเสมอ ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ถ้าเราสร้างเหตุไว้ดีแล้ว ผลที่ดีก็จะตามมาเอง และด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับนาย ชีวิตเจอแต่ภาวะทุกข์ล้วนๆ เจอบททดสอบหนักๆ มาโดยตลอด แทบไม่มีผู้คน เห็นเป็นคน แต่วันนี้ได้ดีขึ้นมาก และสิ่งที่พระอาจารย์ได้ชี้แนะสั่งสอนมาโดยตลอด ได้พิสูจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วว่ามิใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่านิทานหลอกเด็ก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุดท้ายนายขอตั้งใจปฏิบัติต่อไปเพื่อความก้าวหน้าเจริญในธรรมและจะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาตราบไปตราบทั่วไปค่ะเจ้าค่ะกราบนมัสการค่ะ
โอ้อนุโมทนาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น case study อย่างหนึ่ง นะสำหรับคนที่มีอาการจิตเวชนะมีอาการซึมเศร้ามีอาการแพนิคมีอาการ อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะย้ำคิดย้ำทำวิตกกังวลอะไรเยอะแยะนะที่จะเกิดขึ้นกับ โลกในยุคต่อไปนี้นะ เลยเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้กันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นนะถ้าเรา นะ เตรียมใจไว้พร้อมเสียก่อนก่อนที่มันจะไปเจอภาวะของความทุกข์รุนแรงพวกนั้นนะ จะทำให้เราสามารถตั้งรับความทุกข์ได้ดี นะเพราะอย่างที่บอกแล้วเวลาเราดูตัวเองนะมันเห็นแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่ทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ที่เห็นอยู่นี่ เห็นจริงไหมแค่นั้นเอง นะเห็นหรือเป็นไปกับมันแค่นั้นเองถ้าเห็นมันจริงๆแล้วไม่มีปัญหานะ นะในที่สุดก็จะสามารถแก้ไขได้ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจาก การไปจมอยู่กับความคิดซ้ำๆซากๆแล้วก็ห้ามตัวเองไม่ได้อย่าว่าแต่มีอาการซึมเศร้าหรือมีอาการแพนิคต่อให้ไม่มีอาการพวกนั้นมันก็ห้ามตัวเองไม่ได้ แล้วเวลาเรามาเรียนเรื่องของการการภาวนาก็ไม่ได้บอกให้โยมไปห้ามไม่ให้คิดซะด้วยนะให้เรียนรู้มันให้เข้าใจมันให้ยอมรับมันเห็นไหมพอยอมรับมันได้ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งแค่นั้นเอง นะความคิดที่เคยทำให้ทุกข์ มันก็จะจืดจางไปเองโดยธรรมชาติของมันเพราะอะไรเพราะ เข้าใจมันแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะไม่เอามาเป็นสาระแล้วนะความคิดเหล่านั้นเป็นเพียงสักว่าคิดแค่นั้นเอง นะพอเข้าใจขึ้นมาการทุกข์เพราะความคิดทั้งหลายก็ ถูกตัดทำลายไปเอง นะอาการซึมเศร้าอะไรพวกนี้ก็คลายไปเองโดยธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นโรค ทางจิตเนี่ยก็ต้องใช้ใช้วิทยาศาสตร์ทางจิตนะก็คือ วิทยาศาสตร์ของพระเจ้านี่แหละนะฮะ พุทธธรรมนี่แหละเอาไปใช้ในการรักษาอาการทางจิต นะเพราะว่าถ้าโดยทั่วไปยาก็รักษาได้แค่สมองแค่นั้นเองไม่ได้รักษาจิตจริงๆสมองกับจิตคนละส่วนกันนะสมองก็ส่วนรูป นะจิตมันเรื่องของนามเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จิตนั่นแหละรักษาจิต นะแค่นั้นเอง จริงอาตมาแค่เป็นเหมือนเป็นแรงกระตุ้น ให้โยมลุกขึ้นมาสู้แค่นั้นแหละนะไอ้ส่วนที่การก่อนการสู้จริงๆคือตัวโยมเองนั่นแหละสู้เองนะก็ขออนุโมทนาด้วยนะฮะ อ่ะเชิญ
จากคุณป้อ It Work at Home ขออนุญาตแชร์ขออนุญาตแชร์สิ่งที่ที่ได้เรียนรู้ในคอร์สนะคะ พบว่าที่ผ่านมาตลอดเกือบหนึ่งปี ที่เราได้เรียนรู้สภาวะต่างๆ เราคิดเราเคยคิดว่าตัวเองไม่ก้าวหน้าหรือไม่เข้าใจมัน ตอนนี้พอจะได้เข้าใจขึ้นมาหน่อยว่ากระบวนการของทางจิตวิญญาณมันต้องเป็นอย่างไร เป็นธรรมดาของมันคืออย่างไร แต่บทเรียนที่ได้ก็คือทุกอย่างมันไม่เที่ยงและสามารถกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นได้ที่ทำมาทั้งหมดสามารถเดินขึ้นหน้าและถอยหลังได้เพียงชั่วพริบตาเดียวดังนั้นจริงๆแล้วตอนที่ฟังจบก็อยากจะถามพระอาจารย์ว่าเช่นนั้นต้องทำอย่างไรถึงจะเดินหน้าไปได้แต่ก็มานึกได้อีกทีว่านั่นเป็นความโลภอยากก้าวหน้าจึงตัดสินใจทิ้งค่ะเช่นเดียวกับพี่โอชินคือจะไม่ดูสไลด์เพื่อไม่ให้จิตเกิดความคาดหวังจากนี้ไปที่จะทำต่อคือเพิ่มความเพียรค่ะจากนิมิตที่ได้จากความฝันพบว่าตัวเองทำมามันไม่เคยยิบย่อยน้อยนิดใช้จัดการกับกิเลสจิ๊บจ้อยอร่อยเท่านั้นเองต้องพยายามให้มากขึ้นจะปรับการเจริญสติให้เข้มข้นขึ้นและจะพยายามสอบอารมณ์และสอบถามพระอาจารย์ให้ถี่ขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวเองย่อหย่อนค่ะก้าวหน้านี้ยอมรับว่าใจสบายเลยมีความคิดว่าทำแค่นี้ไปเรื่อยๆน่าจะพอเพียงต้องกราบขอบพระคุณที่พระอาจารย์ทำให้มาถึงจุดนี้เมื่อก่อนตอนที่ไม่ปฏิบัติไม่เข้าใจว่าคนเราเกิดมาเรียนแล้วก็ทำงานแล้วก็แก่แล้วก็ตายเหมือนไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลยจะเรียนจะทำงานประสบความสำเร็จไปเพื่ออะไรได้เงินเยอะก็ต้องแลกกับความสุขและสุขภาพกินอาหารอร่อยทำกิจกรรมเที่ยวก็ไม่เห็นมีความสุขแบบที่คนอื่นมาพูดกันตรงไหนเพราะมันก็แค่เหมือนจะสุขไม่ได้สุขจริง พอมาเริ่มปฏิบัติก็ไม่เห็นจุดหมายหลับหูหลับตาคำไปไม่รู้ไปยังไงทำไปแบบลมๆแล้งๆแต่ตอนนี้มันมีจุดหมายค่ะต่อให้เจอทุกข์ใจก็คิดว่ามันเป็นแค่ทางผ่านเราทุกข์แบบไม่ลืมหูลืมตาหากลับหากันทุกข์แค่มันก็คือแค่ทางผ่านอีกนิดเดียวไม่น่าเป็นอะไรรู้สึกว่าการดำรงชีวิตอยู่มันมีเป้าหมายค่ะขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะสาธุค่ะ
อ่ะขออนุโมทนานะฮะ นะค่อยๆทำไปเถอะ นะคุณป้อนี่เป็นคนที่ภาวนาได้ยากคนหนึ่งนะเป็นทุกขาปฏิปทา แต่พอเดินมาได้ถึงวันนี้อาตมาว่าน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้น ได้ผ่านไปอีกสักหนึ่งปีก็เข้าใจอะไรมากขึ้นนะละเอียดมากขึ้นละเอียดมากขึ้นเองแล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่กล้าหาญ นะกล้าหาญที่จะภาคเพียร พยายามที่จะฝึกฝืนตัวเอง ค่อยๆเดินมาแม้จะเดินไปข้างหน้ามันแสนเข็ญในถอยหลังนั้นมันง่ายมากนะฮะ แต่ไปข้างหน้าเนี่ยแหละมันยากเพราะมันทนกระแสถอยหลังนี่มันตามกระแสนะมันไหลไปตามกระแสของโลกดังนั้นใครก็ทำได้ ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆมันก็ไหลแล้วนะฮะแต่ว่าไอ้การที่จะทนกระแสนี่เป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยความอดทนความเพียรพยายามอยู่พอสมควรแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาศัยกัลยาณมิตรนะ จากในกลุ่มไลน์ด้วยกัน ที่เข้าคอร์สร่วมกันมาได้พูดได้คุยกันนะจากครูบาอาจารย์ นะที่จะได้ปรึกษาหารืออะไรเงี้ยนะจากคนอื่นๆที่เขาภาวนากันนะ แล้วก็ มันจะทำให้เราเกิดกำลังใจว่าเออแม้คนนู้นคนนี้อายุมากกว่าสุขภาพไม่ดีเขายังมีความเพียรความ นะอดทนที่จะฝึกฝืนตัวเองทำไมเรายังเด็กกว่าทำไมจะทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยนะก็จะช่วยให้เราได้ นะ มีความ มีมานะ บากบั่นไม่ย่อหย่อนกับการพยายามที่จะฝึกตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะอนุโมทนาเนาะเอาแล้วขอ ขอบอนุโมทนากับทุกท่านนะเพราะว่าหมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้สวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน